สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official ค่ะโอ้ตื่นกันมาเรียบร้อย ตื่นมาปุ๊บกินข้าวปั๊บขึ้นรถปุ๊บ เดี๋ยวเราไปหาผู้นี้ ไปสัมภาษณ์ดาราดังหึ
เจ๊
หึ
เอากระเป๋าไว้ไหนวะ
เพื่ออังสั่ง
ข้างหลังมันเอาไว้ไหนวะ
กระเป๋าเขียวเหรอ นี่แหละทางหลังน่ะกับไอ้อวบมันละเอาไว้กับไอ้อวบข้างหลังแต่ว่าต้องเอาไว้ข้างในคือมันว่างได้อีกช่องหนึ่งมันนั่งแบบแบบเอาออกมาแล้วนะคะมาแล้วเตรียมตัวขึ้นรถฝนกระรินอาจารย์ชัยมาแล้วเสียวไปเอามาจากไหนเอาใหญ่มาจากรถคันนั้น <laughs> เอาละค่ะเอาไปไว้ข้างบนก็ได้ ทับมันข้างในข้างใน
ด้วย
เฮ้ยถืออันเครื่องดนตรี
โอ้ยรถกาแฟเขาก็ล่วงหน้าไปก่อนแล้วสิเอาไปใส่นี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยว
หอดบ่เทิร์นกันแล้ว
อันนั้นไว้ข้างในกันอุ๊นี่เจ็บท้องอีกแล้ว
เตรียมมาเนี่ยมานั่งคันนี้ก็ได้ครับ
ระวังตกของเพิ่นเด้อนี่
ไปคือกัน อาจารย์มานั่งกับผมก็ได้มา
ฮะพอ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 กันอยู่หรอครับ
เป็นปรากฏการณ์ค่ะ เดินทางกับอาจารย์นักดนตรีหลายปีแล้วบ่ได้ไปนำเพิ่นแต่ก็ม่วนเดะเนาะมีคนปลุก
ไปนะ
เออปกติสิบ่ลุกกันบ่
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวไปกับพี่นี่ก็ได้
เออ
ปกติก็คือขับรถเองก็กะเวลาว่าแต่งหน้าแล้วจั่งไปงานจั่งซี้นะ
เรียบร้อย
ป๊าดคือ
อือ
โอ้
อันนี้ห้องห้องหลังเรียนมัน
เอาพี่ปันคือบ่เขาก่อนพี่ปัน
พี่สิเข้าแล้วล่ะ มันบ่ให้พี่เข้าแหมเธอคือย่างเข้าก่อนซั้น
เออจะขึ้นมาเขาก่อน
ข้างหน้าไม่ไปนางมันบ่ครับมีอาจารย์โอ
ไปค่ะพี่น้อง
มันไม่เห็นบอลไปอ้วนเห็นว่าเป็นลิ้นไปข้างหลังเลยไม่คนนั่งข้างหลัง
เดี๋ยวคนนึงพี่ปันโทษเด้อ
ครับ
อึ๊บ
โอ้ไปดีละ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบังนาก็ได้นี่ข้างหน้าว่างอาจารย์โอก็ไปข้างหน้า
เออที่ว่างเยอะเราก็ สบายสบาย
บาย
ทีมคุณภาพเราตื่นมาปุ๊บกินปั๊บ เออมากับอาจารย์นักดนตรีก็ดีเนาะ มีคนปลุกกินข้าวมีคนลุกปลุกลุก บ่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเพิงเพิงเพิงหน้าประตู
มัน
เออมันตีข้อยแต่ว่ามันแรงเรา
หมอนปล่อยลงมาหนีปะวะ
เป็ด
น่วงน่วงเซเว่น
ญาติเขาอีกแล้วบัดนี้ กินส้ม นั่นไหม แกงผักส้ม หน่อไม้ส้ม สั่งนะร้านในเมืองเนาะ
มันมีหลานอยู่ดอก
อ่านี่ล่ะสำบายแท้ล่ะ ผู้เดียวสามเบาะเลย
เหยียดท้องเนี่ย เออว่ะ
<laughs> ถ้าแบบนี้ก็ดีเนาะว่างๆ
เอาบอเดียวก็ได้ว่าแต่มันเอ็นได้จังซี่นี่
ไปจองหลังก็ได้
บ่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 
นอนนอนนาบข้างหลังเลยนาบแบบยาวๆ คันมันบ่มีของว่ะ มันมันของหลายซื่อ
พรุ่งนี้เราเสร็จงานเราจะได้กลับบ้านเย
เราจะไปทำบุญ
้ โอ้อีกแล้ว
งดนะหนูงดฆ่าสัตว์นะหนู สัตว์ตัวผู้นั่น
ขายของได้บ่
เราก็จะไปเวียนเสถียรนะ ทำคลิปเวียนเสถียร
เริ่มจะเจียนอีกแล้ว
เนี่ยพี่น้องบรรยากาศรอบนอก มีแต่ต้นไม้ใบหญ้า นอนดีดี เนี่ย
เก็บขยะออกมาเปิดแล้วเรียบร้อยพับผ้าห่มเรียบร้อย
ทุกคนบ่ต้องแปลกใจเด้อว่าเป็นหยังพวกเราคือได้นั่งตีที่ว่างหลายแท้เขาเจ้าเปลี่ยนไปนั่งอีกคันหนึ่งซื่อๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รถก็เต็มแหย่กันออดตอดคือเก่าพี่น้องอบอุ่นอบอุ่น <laughs>
เธอเว้า
ไปค่ะพี่น้อง ปลายทางเวทีคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง มินิจิกลิกจิลิกนะคะ แต่ว่าบ่จิลิกจิลิกนะคะ
เราก็เดินทางค่ะพี่น้อง
เบิ่งจาก นางเอก รถแห่รถค่ะ
เที่ยวกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สกอนกับพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาเฮ็ดน้ำมันอกโลกเพราะอาบน้ำแล้ว วันนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันบรรยากาศด้านหน้าด้านหลังเวทีด้านขอบเตียงข้างเตียงของการแสดงวันนี้ไปดูกันเลยจ้ะ ไป
อิหยังไป
ฮะ
ไปหยัง
ป้าไปเมืองทางหลังปะ
จะมาเอาของ
เออจังมาเอา
เออ เฮ้ย ทางพี่ทางพี่ เขาบอกของไปเลยบอกมันมีเต็นท์อยู่ นี่เลยกระซิบมาเพลงนี่ เขาเป็นยังตัดเสียงออก นี่นะคะพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศงานรอบนอกค่ะ เดี๋ยวปันปันจะพาไปด้านหลังเวทีนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเพลงลิขสิทธิ์ต้องขออภัยค่ะ แล้วก็จะไปด้านหลังเวทีนะคะ นี่เป็นด้านหน้าที่ ยังบ่ทันได้ยก เต็นท์ข้างบนถึงหลังคาขึ้นนะคะ เพราะว่า เขาเจ้ากำลัง เช็กระบบเช็กของ หลายๆอย่างนะคะ อุปกรณ์นั้นเป็นส่วนของ ทีมของงานของเขานะคะ ของเราเนี่ยไปหา พื้นที่ด้านหลังค่ะว่าสิมีหม้องแต่งหน้าแต่งตัวบ่นะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่โล่งหรือเปล่า เราจะไปดูนะคะด้านหลัง ไปค่ะพี่น้อง เราไปดูข้างในว่ามันมีที่นั่งให้เราหรือเปล่า เรารีบเอาของมาจอง เฮ้ยมีมีแต่บ่มีโต๊ะ สาดบ่มี แต่งในห้องบัดนี้แต่งหน้าจั่งใด เอาล่ะพี่น้อง งานเขาเขาแหละค่ะ มีแค่เต็นท์แต่บ่มีโต๊ะให้นั่ง เราจะแต่งหน้ากันใส่เทิงรถตู้แล้วเนาะ โอ้บรรยากาศข้างหลังค่ะ ต้องให้เพิ่นออกมาจอดหลัง ป๊าดเห็ดเพาะเป็นตาหลายให้เนาะ
มันเช็คซ่าแล้วมันว่างสองชั่วโมงกูเนี่ย
โอ้หมายถึงว่าสิจอดหันแล้วก็กลับคือเก่าติ
แมนไปหายังกินนั่งกินข้าวก็ได้ตัว
เป็นจั่งซั้นเราไปแต่งหน้าอยู่พู้นบ่ซั้น
เออบ่ต้องเอาลงดอก
กินบุฟเฟ่ต์พุ่น
ว้ายกินข้าวอิ่มมาหัน
สมัยบุฟเฟ่ต์นี่
อิ่มแล้วมื้ออื่นซะ
ของบักหลายหนึ่ง
มื้ออื่นซะ <laughs>
ตอนนี้ก็ได้ไปกันก็สี่สิบสี่สิบเจ็ดโล
พู้นแหล้วอยู่ที่ว่า
บ่เสียอยู่บ่ล่ะ
ฉันว่าเขาบอกเขาไม่มี
เพิ่นพาไปไสบ่รู้ไปเบิดแล้ว มานำเพิ่นเนาะ
ว่าอย่างพี่โอแล้วอยู่แถวนี้โดน
นี่ก็อ้ายทางเจ้าภาพคือกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะที่พักที่อยู่ของกิน
ครับผม
ใจดี เป็นจั่งใดเราทำเลดีบ่มื้อนี้
ฮะ
มักบ่ทำเลมื้อนี้
มักเวทีจั่งซี้ล่ะ
เห็นบ่
ท้าทายดี
แม่นแล้วเพิ่นหมอลำเพิ่นชินเวทีเนาะ
เวทีจั่งซี้มักมักแต่ว่าเวทีอยู่แบบ
มันบ่ค่อยได้ยินเสียงของอยู่ในผับอะ
บ่ไปหาหยังกินปะ
ตะเบ็งไปหาคือว่าอิ่มแล้ว
หาบักโซ บ่บักส้มบักเสียวมันมันคาวปากไหม
ไปซั้นฟ้าวย่างคันบักส้ม แต่ว่าเงินในกระเป๋าไปเอาเงินก่อนมันสิเสีย
มีอยู่ร้อยหนึ่งอยู่ยืมให้ยืม
บ่สิไปเอากระเป๋าคราวหนึ่งมีเงินในหั้นลืมเอาลงมา
ไป
ร้อยหนึ่งมันซื้อได้ก็บ่อิ่ม
นี่หมดไปนี่ พี่น้องคะทางมันแคบค่ะพี่น้อง ไป เอาดากเลยเด้อ
เอากินลงไป เอาอีกบ่ล่ะเอาอีกจักมือบ่เอาหอยขาไปบ่แล้วกินน่ะ หอยขาไปบ่แล้วกิน
เอฟซีเอามาฝากอยู่นี่
ป๊าด
เอามาฝากบ่กินกับย่านเพิ่นเครียด
อืม
ว่าสิลดหุ่นเหรอดิ เป็นหยังเป็นหยัง
มันบ่อ้วนดอกหล่ะมันเป็นธัญพืชนั่น
อีหลามาจะเหิงแม่บ่เห็นโดนแล้วแม่ก็เลยซื้อของมาฝากอย่างอีหลาจอยพะนะ ปวดหัวเลย
อันนี้เศร้ากินอยู่ จักหน่อยก็ว่าไปกินแจ่วฮ้อนอีกแล้วบัดนี้ <laughs> แจ่วฮ้อนฟรีเพิ่นเลี้ยงพร้อมบัดนี้บ่กินก็บ่ได้
เดี๋ยวเขาจะมาแต่งหน้าที่หลัง
เอ้ย
กินกาแฟก่อน
เอ้ยบอกเพิ่นแล้วว่าเอ้ามันสิแต่งหน้าทันติบัดนี้โอ้ไปกินก่อนไหมเพิ่นส่งยาเลยนะเออได้ครับพี่ที่ครับผมเลย โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ปันปันต้องลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ